หนูมีเป็นผู้มีพลังวิเศษสามารถพูดคุยกับสัตว์ได้
สโนไวท์
โอ้จะร้องเพลงได้สโนไวท์
ทำไมคินเน็ตเกิดมาอยู่ตรงนั้นล่ะ คืออะไร
มันเดินมันเดิน
Morgana mid lane จะรอดไหมจ๊ะเราจะไปรอดไหมเนี่ย Morgana mid lane น่ะ
ไม่รู้มันเดินทำไม แต่ก็ วีนเลยจ้า เจอกระเทีย
อืม สวยสวย
แล้วก็พอเรียนเรียนมันไม่เรียงแล้วมันชอบเลือกแปลกๆมาก็ไม่รู้อีกว่าเจอใคร
อืม ก็รอเกมปรับปรุง กี่โมงเกมจะทำเกมกี่โมง
อารมณ์เหมือนเออตามเมื่อกี้อะไรนะอิลาเลียกับอะไรนะ จริงๆอาลีก็แบบ คิวด้วยตัวเองก็ได้อะไม่ต้องมีโซลากะก็ยังได้
ไป ละ
อืม โอเคขอบคุณครับ
ครึ่งหลอด
คือมานาน้องแบบหายไปเยอะเลยอะที่ถึงของ mythic แล้วอะ I love mythic นะมันดูแบบดูฮารุฮาราแล้วก็ดูแบบ ดูเลิศอะ มันดูแบบมีอะไรอยากจะออกอะแต่ละมื้อแต่ละ day เจอแต่อะไรก็ไม่รู้นะ
เอออาลีล่างโซลากะเอดีเนี่ยอะไรวะเนี่ย ที่ก็เพิ่งรู้เพิ่งเห็นของ
อืม สวยสวยสวย ทำถูกทำจึ้งทำถูกทำจึ้งทำจึ้งทำจึ้งทำถึง อืม อืม อยู่ในบ่อไปครับพี่ อืมโดนด้วย คือโดนด้วยคือเลือดเกิน เออเฮ้อเฮเลยกำลังไป ทันไหมเนี่ย
ลากไม่ทัน เออเลย
โอ้ย มันดักอะไปช่วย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 
ถ้าแคมจะขึ้น อ่า
เดี๋ยวค่อยเอาปูเออช่วยเพื่อนก่อน
จริงจริง
อืม
สอง ก็บวกในบ้านไปเลย
ย
สอิง
งมันไป มินเนี่ยน
เฮ้ย
เดินบังสนั่น
รอดไป อาโซลากะมาดิ
อืม
สอง อืมอะไรวะเนี่ย ไม่ได้
เอาตายเพราะเผาอยู่ดิ
อืม
สักหนึ่งสักหนึ่งไม่มีมานาอีกแล้วอะ
คิด
เอาต่อเอาต่ออย่าไปตัว
อันนี้ขอ ไม่กด ใส่ดี
อืมนั่นแหละอย่าไปตัวอย่าไปตัวเอาต่อเอาต่อ น้องว่าน้องได้นะ อืม
ได้ชิว
โอเคสวยสวยสวย มารีเวียลงล่างเฉย มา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  ถ้ามันอยากจะลงล่างขนาดนี้ก็มาเลยครับผม
โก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 
นี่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 
เบลเลอร์ทำไร
เออก็โดนไปดิ นี่
ๆใช้อีกในมากเลยเป๊ะ
นี่ ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้
ไม่ใช่เรื่องใช้ฟ้าโค้งจะสร้างในความเป็นไฟ เดี๋ยวมาแล้ว
<laughs> โดนนะโดนเผาตายนะ แต่ตรงละ
ๆคิดแล้ว
เราก็โดนเผาตายเลย
แล้วมันลงสกาวตอนที่ใช้นี่พอดีอะ
ไม่นะตรงนั้นอะไรเนี่ยอ้าวนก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  นกนกนก
นกผิดไปแล้ว
ไม่นะ
ไม่นะ
เล่นอะไร
ไม่นะ
เอ้าแปดอะไรคุณเนี่ยงงตัวเองมากเลยครับคุณนะ
ไม่นะ ไม่นะ
คุณแบบคุณละของจริงกับของแท้อย่างเงี้ยเลย โกยซีมี เส้น
อืมเออไปทัน
อืมตะกี้ดีโกยซีมีโกยซีมี you know
เป็นเด็ดก็บอกยิงฟรีดิก็ว่า
ไปยิงไปคินเดตยิงไป เออโกยซีมี
เนี่ยโซลากาเอดีไหมล่ะ
อะไรอะ คืออะไร
พลิกช่ำงง
ต้องช่วยกันทำ damage นะ
นี่จะ ที่เขาจะหิวอะไรขนาดนั้นปะ
งงงๆมันเด็กงอแงแล้วไม่ได้คิวแล้วก็แจกอ่ะ
เออ
เออ
งงค่ะ
เพราะว่ามันแฟดทิ้งไปด้วยไง คืออะไรเกมยังไม่จบนะคุณน้ามีโอกาสได้คิวอีกเยอะนะ
เก็บงานด้วย
อืม โอเค อืม เตรียมคิด เตรียมคิด
เออใครมันจะไปยืนดูก่อน
คือฉันก็จำเป็นต้องใช้ตังค์เหมือนกันนะ มันเป็น mid lane เนาะไม่ support โลโล
อืม
support ก็ต้องใช้กันเหมือนกันค่ะ ถ้าเป็น support จริงๆอะ โกยซีมีอ้าวไม่ใช่
ใช้คนผู้อื่นแทนเอาอันนี้แหละ ชอบไอ้ที่จะอันตีอะไรมันชอบลงสกาวพอดีเป๊ะ ทุกรอบเลย มันเป็นยังไง
อะไรแก ใครมาอีกอะ เออใครมาอีกละใครมาอีกละ เสียงคนหรือแมลงเสา มาเป็นเมียเศร้า ของผู้ใด อืม เออถูกต้องถูกต้อง นะเดี๋ยวนะ นะนะ
คนโดนมันพี่อะ <laughs> คนโดน
โอ้
สกาวยัดหน้ามันพี่อะ ถูก ฝืนฉัน ได้แล้ว ไม่ได้จริง
ไม่
เดี๋ยว
ตีไม่ทัน เออเออ
อืม โดนเผาตาย
ตายตัวเลย เมื่อกี้สุด คือใครก็ได้คือใครก็
คือตอนไบดิ้งแล้วมันลงพอดีอะ
พื้นที่ในการสกิลเลย
โอเคแฟดมังกรเราจะได้ไหมเนี่ย ต้องรออ่ะกำจัดวีเอโก้ก่อนถ้าจะเอามังกร
ก็คนเยอะกว่าเนี้ย สามสองก็ได้ไม่นับนางนั่นอะนับทำไม
ต้องมารอวีเอโก้พี่
ได้ได้
ต้องเอามังกรไปเอาบารอนเออเลิศ คืออะไร
คงเอาได้หรอก
เรามังกรเนี่ย
กดอันตีด้วยนะคงเอาได้แหละค่ะพี่
สิ่งที่ควรเอาคือมังกร บัฟมังกรสำคัญกว่าตอนเนี้ย สวยยีราบินั่นแหละ มันรู้ว่าต้องช่วยใครแล้วแหละถูกต้องแล้วมันต้องเอามังกรก่อนโว้ย
ไม่พิมพ์เด็ดก็แย่แล้วค่ะพิมพ์เด็ดมันกีฟอัพไปแล้วนะ
อืม
แล้วแบบมันคงอยากทำอะไรก็ได้ที่แบบไม่อยากยุ่งกับ เราอะไรนะ
อืมงอแง เป็นเด็กงอแง
น่าจะแค่นั้นเลย
ไม่ได้คิวหนึ่งแล้วงอแงทั้งเกมเลยงงอ่ะ คือเกมนี้มันก็อีกยาวแล้วไม่ใช่ว่าไม่ได้คิวนะแล้วก็งอแงนะคือเลย งง
มาอีกละ อันนี้ ดูเยอะ อันติไปแล้วกัน โอ้โห แรง
โหแม่งขึ้นอีกละโหลโหล
เอออะไรมา
เลิกงอแงดิ
ยาไม่สนยา
ไม่ได้คิวเดียวมันจะตายขนาดเลยเหรอวะ หรืออะไร เลิกเป็นคนงอแงอย่างนี้ดิ แค่ไม่ได้คิวเดียวนั่นน่ะแล้วเพื่อนจะงอแงทำไม
ทีมเขาไปไหน
แค่ไม่ได้คิวเดียวมันไม่ตายหรอกคิวนั้นน่ะ กี่บาทสามร้อยบาทมั้งคิวนั้นน่ะสามร้อยโหลโหล
ไม่ใช่คิวชัตดาวน์ด้วยซ้ำพี่
เออสามร้อยมั้งคิวนั้นน่ะ นิดนึงไปฟาร์มป่าได้เยอะกว่าเลย งอแงสนั่นเกิน ก็มันยังไม่จบไงมันจริงมันจบได้นานแล้วถ้าคินเด็ดอยู่ด้วยกันตลอดอะ ที่เด็ดมันงอแงไม่อยู่ไง
จริง
ยุงกีมเลยค่ะ
น่ายุ่มเลย
เลิกงอแงก่อนคือคิวเดียวมันไม่ได้ตายหรอกนะเอาดี มูลค่าคิวอันนั้นน่ะสามร้อยมั้งคือแบบโคตรจะน้อยอะถ้าเทียบกับการที่มันฟาร์มป่าแค่โซลากะฮัลโหลโซลากะคือแค่จะคิวโซลากะโซลากะไม่มีค่าหัวด้วยซ้ำอะ แล้วงอแงแบบ
จริง
ตั้งแต่ตอนนั้นอะ คืออะไร
แล้วมันแบบสักกี่นาทีมาแล้วนะ
นานแล้วด้วย
โคตรนาน โคตรนาน ระวังระวัง ไป
เปิดเลย กินเด็ดมันไม่อยู่ตรงนี้หรอก ทางแม่ง
เดี๋ยววันหมดพอดี
เหนื่อยละ
โก้อยู่บน ก็แต่
ได้ได้ได้
แล้วน่าจะวิ่งเข้า เดี๋ยวอันตีไปเลย ให้เลยอ่ะ ให้เธอคนเดียวเลย
นี่ทีหนึ่ง ทีเดียว โอเค
ไม่ต้องเดิน ไม่ต้องเดิน
อืมโดน
ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดิน ไม่ต้องเดิน เดิน เดิน
อ่ะกินเด็ด ขอบคุณนะ
เออกดคิด เออมีเครียดวิ่ง ขัดยอกเออมาละ
นี่ต้องอย่างนี้เห็นไหมพี่เจ นี่แหละถูกต้องถูกต้องตีป้อมถูกทุกที่เออ สักที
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 ถ้ายังแพ้อีกไม่รู้ว่าไงแล้วโซลากาเอดีนะ
เออคืองงอ่ะเออถ้าเกมนี้ยังแพ้อีกคือก็คงเพราะเพื่อนงอแงแหละที่อย่างเดียวอ่ะ
คือแพ้ โซลากาเอดีอาริซัพพอร์ตคือลบเกมได้แล้ว
โดนแย่งคิวเดียวคืองอแงทั้งเกมเลยอ่ะคืออะไรวะแล้วแบบเป็นคนรักเป็นตัวลากะที่แบบสามสิบเอ็ดอ่ะตอนที่น้องดูสกอร์ล่าสุดตอนนั้นอ่ะสามทับสิบเอ็ด
เจอจะเอา
คือเงินมันก็ได้นิดเดียวอ่ะคือมันไม่ได้มี มันไม่ได้แบบ ค่าหัวอะไรอ่ะ งงแล้วงอแงทั้งเกมคืออะไร